สวัสดีค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องกันนะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครเนาะ เอาเป็นว่า <coughs> คุณนึกถึงใครก็ให้เป็นเรื่องราวของคนคนนั้นเลยแล้วกัน ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ นึกถึงเขาคนนั้นที่มีประเด็นกับคุณ หรือคนที่คุณอยากรู้แล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ หรือใครที่ยังไม่มีใคร ก็ลองตั้งจิตอธิษฐานดูว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณได้บ้างไหมนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอให้ออกมาใช่ ขอให้ออกมาตรงนะ สิบถ้วยลงในฝั่งของเขา คนคนนี้ตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันมีความตั้งใจ หรือว่าอาจจะมีความคิดในลักษณะที่ว่า อยากจะมีครอบครัวแล้วนะ อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะเป็นสิบถ้วยให้เต็ม อยากจะมี บ้าน มีลูก อะไรแบบเนี้ย เอ่อ โดยคิดว่า คนคนนี้จะต้องเป็นคุณเท่านั้นในลักษณะนี้เลย อันนี้คือในฝั่งของเขานะคะ เป็นในลักษณะของคนที่คิดละ มีความพร้อมละ อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ อยากให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา อยากเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้ง อะไรในลักษณะนี้นะ เพราะมันเป็นไพ่สิบถ้วย ไม่มีอะไรเกินสิบถ้วยแล้วนะเพื่อน อันนี้คือเปิดมาก็สิบถ้วยเลยของเขาอะ แล้วไงต่อ เออ สิบไม้เท้าลง คนคนนี้ในอดีตอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ภาระหน้าที่ของเขาเยอะ หรืออาจจะมีคนที่เอาภาระเอาปัญหาต่างๆมาโยนให้เขาเยอะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะเป็นตัวของเขานั่นเองที่เป็นคนที่ชอบแบกรับ เป็นคนที่ชอบแบกปัญหาอะไรอย่างเงี้ย สิบไม้เท้านี่คือเหนื่อยมากนะเพื่อน เป็นในลักษณะของคนที่ต้องดิ้นรนมากๆ อันนี้คือพลังงานในฝั่งของเขาในอดีตนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า เขาแบกความสัมพันธ์ของคุณไปด้วยในทุกๆที่ เวลาที่เขาทำอะไรแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พลังงานอันเนี้ย มันเป็นพลังงานแห่งความที่เขาคิดถึง เขาแบกรับ คุณตลอดเวลาที่มันมีการห่างไปในความสัมพันธ์น่ะ แต่ในความห่างนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าในหัวของเขา เขาคิด แต่เรื่องคุณเนี่ย แบกเรื่องของคุณไปด้วยทุกที่ แล้วหนึ่งในเรื่องของการที่แบกเรื่องคุณไปด้วยทุกที่นั้น เขามีเป้าหมายของเขาอะนะ ว่าเขาอยากจะสิบถ้วยกับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ อยากเป็นคนที่มั่งมี อยากเป็นคนที่ดูแลคุณได้ อยากมีบ้าน อยากมีอนาคตกับคุณนะ อะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้มันเป็นความรู้สึกของเขาในเวลานี้นะคะ ห้าดาบลงในฝั่งของเขา ห้าดาบนั้นมันเป็นตัวที่บ่งบอกว่า เออ ในอดีตก่อน ก่อนหน้านั้นน่ะนะ ก่อนที่เหมือนกับว่า เขาจะได้รู้จักกับคุณ หรือว่าต้องเรียกได้ว่าเป็นตัวตนของเขาที่มันหล่อหลอมเข้ามาตั้งแต่เด็กจนโตอะ ตัวของเขามันอยู่แต่ในสังคมที่ เอารัดเอาเปรียบไหม แล้วก็เป็นสังคมที่เหมือนกับมีการแข่งขัน มีการต่อสู้กันตลอดเวลาไหม อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะในทัศนคติของเขาในอดีตอะ มันจะเป็นคนที่ชอบกดขี่ข่มเหงคนอื่น เป็นคนที่ชอบมักใหญ่ใฝ่สูง คิดอะไรให้มันใหญ่เกินตัว พอคิดไปเสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งที่กระทำต่อไปที่ให้ได้ไปถึงสิ่งที่เขาตั้งเอาไว้อะ มันก็เป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าอะไรเขาปาดหน้าเค้กใครได้เขาทำ ถ้าเหยียบใครได้เขาเหยียบ อะไรแบบนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะของคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนแบบไม่รู้ตัวเองอะ เพื่อนนึกออกเปล่า เออ แต่เขาทำแบบนั้นในอดีตอย่างนั้นน่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่า ในอดีตเป็นไปได้ไหมว่าเขาเคยเอาเปรียบคุณในด้านของความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนที่ มักใหญ่ใฝ่สูงจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ตรงไปตรงมานักในเรื่องของ การใช้ชีวิตอะนะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความสัมพันธ์หรือว่าในด้านของการทำงาน ถ้ามองแบบนี้นะ เพราะว่า ถ้าคนที่มีลักษณะ นิสัยที่เอารัดเอาเปรียบคนน่ะ มันจะไม่ได้แค่ เอารัดเอาเปรียบแค่เรื่องเดียว นึกออกไหม อย่างเช่นสมมติว่าโอ้ฉันเป็นคนดีมากเลยในความสัมพันธ์ แต่เรื่องงานฉันเอารัดเอาเปรียบชาวบ้านเลยทุกเม็ด มันเป็นไปไม่ได้อะ เพราะลักษณะว่า ถ้าเขาเคยทำนิสัยแบบไหนในเรื่องไหน มันมีแนวโน้มที่จะเอาลักษณะนิสัยนั้นน่ะไปใช้ในเรื่องอื่นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความที่มักใหญ่ใฝ่สูง ชอบกดขี่ข่มเหงคนอื่นไหม โดยเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวเขา อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบคนในอดีตมาก่อน มันก็เป็นในลักษณะที่ว่า ตลอดเวลาที่คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานั่นน่ะ คนคนนี้ เอารัดเอาเปรียบความสัมพันธ์คุณไหม คุณอาจจะเป็นผู้ให้กับเขามากกว่าเป็นผู้รับซะด้วยซ้ำ อะไรแบบนี้ แล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้เคยเห็นค่าหรือเห็นความสำคัญของคุณไหมในช่วงระยะเวลาหนึ่งประมาณนี้ จนกระทั่งเหมือนกับว่า มันห่างออกไปหรือเปล่า พอมันห่างออกไปเนี่ย มันเหมือนกับว่าช่วงระยะเวลาที่ห่างกัน คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูงมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะยอมหักไม่ยอมงอ พอมันห่างกันออกไปเนี่ย ในลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ย ใจเขายังนึกถึงคุณนะ เหมือนไปไหนเขาก็ยังแบกความรู้สึกนั้นน่ะ ที่มีคุณไปด้วยเสมอ แต่ก็ไม่ได้พูดกันในลักษณะนี้ และแต่ในหัวของเขาเขาก็คิดนะว่าเขาก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งหรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้คือในฝ้าของเขานะ Justice ลงในฝั่งของเพื่อน ค่ะ เพราะว่าคุณเน่ยเป็นคนที่ เถนตรง คุณเป็นคนที่เที่ยงตรง แต่คนคนนี้เขาไม่เที่ยงตรง เพราะว่าเขาเป็นนิสัยมักใหญ่ใฝ่สูง เพราะฉะนั้นนะเขาจะซิกแซกตลอดเวลา ในขณะที่คุณเป็นคนตรงฉินอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่มีเหตุมีผล คุณอาจจะเป็นนักกฎหมาย คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานในอาชีพที่เกี่ยวกับนักกฎหมายเลยก็ได้ หรือเป็นคนที่เถนตรงเลยจริงๆก็ได้ในลักษณะนั้น เป็นคนที่น่าจะเป็นลักษณะของเป็นผู้บริหารแล้ว คุณนั่งแท่น คุณนั่งคุณนั่งบัลลังก์ เห็นไหม เพราะฉะนั้นน่ะในลักษณะนิสัยของเขาในอดีตที่เป็นคนที่เหมือนกับ จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนน่ะ คือดิ้นได้ก็ดิ้นอะไรเงี้ย พอคุณเหมือนกับไปเห็นลักษณะนิสัยแบบเนี้ย มันเกิดการรับไม่ได้ แล้วมันเลยเหมือนกับว่า เกิดการตัดจบขึ้น เพราะนิสัยมันต่างขั้วเกินไป คนหนึ่งเป็นคนที่ดิ้นได้แถได้ อีกคนหนึ่งเป็นคนเถนตรงอะไรแบบเนี้ยค่ะ สี่เหรียญเกิดขึ้น พลังงานฟากคุณคุณเลือกตัดเขานะ มันเลยไม่มีเรื่องราวของคุณจะเล่าอะไรมากมายเท่าไหร่เลยอะ แต่ว่าพลังงานฟากของเขาอะมันเริ่มจะเห็นความเคลื่อนไหว คือ สี่เหรียญที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่หวงแหนในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นในลักษณะของการที่ไม่ได้คุยกันแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นั้นเขายังกอดเก็บความรู้สึกทุกๆอย่างเอาไว้นะ อยู่กับตัวของเขาอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่ายังห่วงความรู้สึกของคุณอยู่นั่นแหละ กลัวคุณจะมีคนอื่นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเขา เขาเลยเหมือนกับว่าเวลาเนี้ยเขาอยากจะทำทุกอย่างนะ เพื่อให้กลับมาเป็นสิบถ้วยอีกครั้ง บางคนบางเคสมันอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว แต่เลิกลากันไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นในความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะตามครอบครัวของเขากลับมา หรือถ้าบางคนยังอยู่ในลักษณะของเป็นคนที่เคยคบกัน คนที่เคยรักกัน ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าต้องการตามคนคนนั้นกลับมาในชีวิตอีกครั้งอะไรแบบเนี้ย เพราะเขาแบกความรู้สึกทุกๆครั้งที่มีคุณไปได้ไปด้วยกับตัวเขาในทุกๆที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของเขาเหมือนกับเขาก็ต้องการปลดล็อกแล้วนะ คืออยากจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณไหมอะไรเงี้ย อยากจะกลับมาดีกับคุณไหมในลักษณะนี้นะคะ ราชาดาบเกิดขึ้นในฝั่งของเขา มันจะเห็นเลยนะว่า ถ้าในอดีตเขาเป็นคนที่ ชอบกดขี่ข่มเหงคนหรือว่าเอารัดเอาเปรียบคนโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นน่ะ แต่เหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมของเขารอบข้างของเขามันบีบให้เขาต้องเป็นคนแบบนั้นน่ะมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มันเหมือนกับคนคนนี้ มันไปเคลียร์พลังงานเดิมๆตัวเอง มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนิสัยในฝ้าของเขานะ เพราะตอนนี้มันเป็นพลังงานแบบราชาดาบเกิดขึ้นในฝั่งของเขา คนที่เป็นราชาดาบนั้นน่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวเหมือนกับคุณน่ะ เพราะว่าคุณเป็น justice ใช่ไหม เออ เขาจะต้องเด็ดเดี่ยวเหมือนกับคุณน่ะ เป็นคนที่ เรียกได้ว่าเด็ดขาดเผด็จการ แล้วก็เริ่มมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้น ในอดีตคนคนนี้ไม่เคยชัดเจนอะไรนะ เพราะลักษณะพลังงานของเขาอะ เขาจะดิ้นได้แถตลอดเพื่อผลประโยชน์ของเขาใดๆก็ตามที่ทำให้มันให้ตัวเขาได้สูงสุดอะเขาจะทำแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเอ้ยเขาไปจัดการตัวเขาเองแล้วนะทั้งในด้านของลักษณะนิสัยทั้งในด้านของอะไรต่างๆที่เขาเคยกระทำมาในอดีตที่มันทำให้เหมือนกับว่า มันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นหรืออีกนัยหนึ่งมันอาจจะหมายถึงว่าคุณนั่นแหละที่เข้าเคยเข้าไปในความสัมพันธ์กับเขาในอดีตแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นครูไปสอนเขาให้เขาได้เห็นมุมต่างของชีวิตอีกมุมนึงอะไรเงี้ยเพราะพลังงานคนสองคนนั้นนิสัยต่างกันสุดขั้วอย่างที่แม่หมอบอกคนหนึ่งเป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนตรงฉินเป็นคนมีเหตุมีผลตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนแต่พลังงานของเขาดิ้นได้แถตลอดเอาแต่ผลประโยชน์มักใหญ่ไฟสูง มันเหมือนกับคนทั้งสองคนที่นิสัยต่างขั้วกันแต่ดันมารักกันน่ะนึกออกไหมแล้วมันเหมือนกับว่าพอได้เรียนรู้นิสัยกันน่ะมันคือมันเกิดการรับไม่ได้อะแล้วมันก็ตัด ตัดจบกันไปทีเนี้ยในการที่เขาจะกลับมาในพลังงานของคุณเนี่ยเขาจะกลับมาเขาจะทำตัวเหมือนเดิมไม่ได้ไงมันเลยเหมือนกับเกิดการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองในในทุกๆเรื่องในเรื่องของลักษณะนิสัยในเรื่องของ การตัดสินใจในอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือเขาดูเหมือนกับคุณเป็นครูสอนเขาอะวันนี้มันเหมือนกับตัวเขากลายเป็นคนอีกคนหนึ่งกลายเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากขึ้นจากเดิมที่เคยเป็นคนที่เหมือนกับป้ายไปทั่วส่ายไปทั่วอะไรเงี้ยวันนี้เขากลายเป็นคนที่เออมีความเด็ดเดี่ยวนะมีความชัดเจนในตัวเองนะอีกอย่างหนึ่งพลังงานที่เป็นราชาแบบนี้ก็ต้องบอกว่าด้านของฐานะการเงินการทองด้วยไหมก็เหมือนกับเทียบเท่ากับคุณแล้วนั่นเองเขาพยายามที่จะกลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งในลักษณะนั้นค่ะเพื่อให้กลับมาได้เทียบเท่ากันกับคุณนะ The Moon เกิดขึ้นคล้ายๆเมื่อวาน เขาน่าจะดิ่งนะเออถ้า The Moon เกิดขึ้นเนี่ยคนคนนี้ ชอบ คิดถึงคุณนะชอบส่องคุณในเวลากลางคืนมากเป็นพิเศษแล้วก็จะเป็นคนที่ ที่บอกได้ว่าในอดีตนะถ้ามันเป็น The Moon มันคือความไม่ชัดเจนอะมันคือความขมุกขมัวก็คือในอดีตนั้นเขาไม่ได้เคยมีความชัดเจนให้กับคุณในความสัมพันธ์ด้วยไหมอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานในวันนี้มันเหมือนกับว่าตัวเขามันมีการปรับเปลี่ยนตัวเองถ้าเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะมาเอา มอบความชัดเจนให้กับคุณแล้วนะ สิบ สิบถ้วยขึ้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นความชัดเจนมันเป็นใครไม่ได้มันเหมือนกับคนที่ไปตื่นรู้แล้วว่าว่า พลังงานของเขานั้นน่ะเขาต้องการมันต้องเป็นคุณเท่านั้นนะนะที่จะอยู่ในชีวิตของเขาที่เขาต้องการน่ะนั่นแหละที่เขาอยากจะกลับมาแล้วที่เขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะกลับมาทวงคุณคืนนะนะ The Moon นี่อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณสองคนสามารถรับรู้กันได้ผ่านทางจิตวิญญาณก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาหรอก แต่ว่าบางทีเขาดิ่งแล้วมันเหมือนกับว่าคุณไปรับรู้ เซนส์คุณมันไปรับรู้สัมผัสถึงเขาไหม ว่าทำไมวันนี้เราถึงได้นึกถึงเขาอะไรแบบเนี้ย อ่า คุณทั้งสองคนน่ะสามารถรับรู้ซึ่งกันและกันได้อยู่นะ สี่ดาบเกิดขึ้น นอนทับดาบตัวเอง ถามว่าคนคนนี้เจ็บปวดไหม เจ็บปวดค่ะ จากการกระทำของตัวเองทั้งหมด เวลาเนี้ยภายใต้ความนิ่งเงียบของเขาอะ เขาเจ็บปวดกับการกระทำของเขาเอง กับสิ่งต่างๆหนักมาก อะไรแบบเนี้ย มันเป็นการที่นิ่งเงียบเพื่อเหมือนกับว่ารอจังหวะโอกาส แล้วก็เป็นการเคลียร์ตัวเองไปด้วยอะนะ ก่อนที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง สิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือ เขาต้องการเป็นสิบถ้วยกับคุณ นี่คือเป้าหมายสูงสุดแล้วนะ อยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ หกเหรียญเกิดขึ้น ชัดเจนค่ะ ในอดีตคุณเคย support เขาเรื่องการเงินการทองด้วย แล้วก็ นอกจากเรื่องของการเงินการทองแล้วเนี่ย คุณเคย support เขาในด้านของจิตใจด้วยนะ เป็นคนที่สามารถฮีลใจเขาได้ดี เข้าถึงเขาได้ในทุกๆอย่างอะไรแบบนี้ แม้ในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด คุณก็สามารถสังเกตเขาได้และเข้าถึงในจิตใจของเขาได้ดีที่สุดมากกว่าคนอื่นๆ เขาถึงได้คิดถึงพลังงานคนคนนี้ แล้วถ้าหกเหรียญเกิดขึ้นก็ต้องบอกด้วยว่าในฝ้าของคุณน่ะ คุณน่ะเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะ ชอบให้ เป็นผู้ให้กับคนอื่นมาเสมอ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ที่คุณเป็นผู้ให้ด้วยคือคุณก็เคยให้กับเขาด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าในอดีตนั้น ความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นการเอาเปรียบกันในความสัมพันธ์ คุณเป็นผู้ให้กับเขามากกว่าที่เป็นผู้รับซะอีก หรือถ้าให้เลวร้ายไปมากกว่านั้น ความหมายก็คือคุณให้เขามาตลอด แต่เขาไม่เคยตอบแทนอะไรคุณเลย นอกจากความเจ็บปวดในลักษณะนี้นะ อ่ะ หนึ่งดาบเกิดขึ้น อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะกลับมา ขอคืนดี อยากจะกลับมา แก้ไขตัวเองอีกครั้ง ชัดเจนค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันดีกว่า ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องว่ายังไงนะ <coughs> โผล่มาก็สดายุเลย คนคนหนึ่งที่ในอดีตนั้นเป็นคนที่ชอบโอ้อวดนะ เอาตัวเองก็ไม่รอด คือด้วยความที่มักใหญ่ใฝ่สูงจนเกินไป ใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังในลักษณะเนี้ย มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเอาตัวไม่รอด จากสิ่งที่เขาอะกระทำทั้งหมดนะคะ เพราะว่าความที่เหมือนกับเขาอะ คิดมักใหญ่ใฝ่สูง เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว แล้วก็ไปเจอคนประเภทเดียวกันไหม อะไรในลักษณะเนี้ย ส่วนของคุณนั้นไพ่อีสานเกิดขึ้น มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า คุณพูดกับเขามาตลอด คุณชัดเจนกับเขามาตลอด คุณคิดอะไรคุณบอกกับเขามาตรงๆมาตลอดนะ แต่คนคนนี้มันเหมือนกับในอดีตอะมันใช้บทเงียบ ลูกเงียบกับคุณมาตลอดอะไรแบบนี้ คุณไม่เคยได้รับความชัดเจนจากคนคนนี้ เพราะฉะนั้นในไพ่ทาโร่ที่เราเปิดมามันถึงได้เห็นไงว่าไพ่แห่งการสื่อสารเกิดขึ้นนะ เขาถึงได้ไปแก้ไขตัวเขาเองใหม่ ถ้าเขาไม่เคยชัดเจน ครั้งนี้มาครั้งเนี้ย เขาจะมาพร้อมกับคอมมิตกับคุณน่ะ คุณจะยอมหรือเปล่า พระแม่ตุลสีเกิดขึ้น มันเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าเวลาเนี้ยคุณน่ะหลุดพ้นจากเขาแล้วจริงๆ จากสิ่งต่างๆที่เขาเคยกระทำใส่คุณมานั้นน่ะ คือคุณใช้เวลานานมากนะ คุณตัดเขาจริงอะ แต่คุณใช้เวลาฮีลใจตัวเองนานมาก กว่าที่คุณจะหลุดพ้นเวลาเนี้ย คุณไม่ได้สนใจเขาเลย เพราะมันมีพลังงานของคนที่เข้าหาชีวิตของคุณเยอะอยู่แล้ว คุณแค่สนใจคนรอบข้างของคุณเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆที่เขาทำใส่คุณแล้วนะ แต่มันกลายเป็นว่า ไอ้ความรู้สึกเดิมๆของคุณนั้นที่คุณเคยรู้สึกมาก่อน มันไปลงทางฟากเขาหมดเลยนะเพื่อนในเวลาเนี้ย <coughs> พระอังคารเกิดขึ้นในฝั่งของเขา มันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคนคนนี้ในอดีตอะ มันเป็นคนที่ลักษณะแบบมุทะลุดุดันนะ เทพพระอังคารอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่มีอีโก้สูงมาก เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ใครเตือนอะไรใครพูดอะไรไม่ฟังเลย เป็นคนหุนหันพลันแล่น แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรต้องทำให้ได้ ทำแล้วต้องชนะด้วยนะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ นี่คือตัวตนของเขา และในอดีตเขาก็เคยเป็นแบบนี้ และที่ชีวิตของเขามันพังอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือเขาเป็นคนแบบนี้นะ แต่ไอ้ความหุนหันพลันแล่นของเขาที่เป็นแบบสไตล์เทพพระอังคารเนี่ย เขาก็จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาก็คือหมายถึงว่า ฉันต้องมาชนะใจเธอให้ได้อีกครั้งประมาณอย่างเงี้ยเพื่อน ต่อต่อต่อ อืม พระอัศวินลง เขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพสองแบบไหมคะ เป็นคนสองแบบไหม ไบโพล่าเปล่าวะเนี่ย คือมันเป็นในลักษณะเหมือนกับว่า คุ้มดีคุ้มร้ายไหม อารมณ์อะ เป็นคนที่แบบว่า บทจะดีก็ดีแตกเลยอะ บทที่แบบว่าจะร้ายกาจขึ้นมาไม่ฟังอะไรมาก็คือมุทะลุดุดันเลยอะไรอย่างเงี้ย คนปีม้าได้นะ ถ้าไพ่ใบนี้ออก เพราะว่ามันเป็นในลักษณะเหมือนกับคน คนที่มีบุคลิกภาพสองแบบ แบบอย่างสุดขั้วอะไรเงี้ย บทจะดีใจก็ดีใจหาย บทจะร้ายก็ร้ายเลยในลักษณะนี้ อันนี้คือตัวตนของเขาในอดีตไหม The Emperor ลง สิ่งที่เขามองคุณนะคะ The Emperor เขาเห็นคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเหมือนกับเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอะเพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนมองย้อนย้อนย้อนกลับมาแล้วเหมือนกับว่า มาเห็นของมีค่าเมื่อของมันหลุดมือไป ในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นน่ะสิบถ้วยก็เกิดขึ้นในฝั่งของเขา ในความรู้สึกของเขา ถ้าชีวิตของเขาจะมีใครขึ้นมาอีกสักคนในชีวิตอะในความคิดของเขานะ คนคนนั้นน่ะคือมันต้องเป็นคุณ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนเดียวที่ทำให้เขาอะตื่นรู้กับทุกๆอย่าง เพราะว่าจากพลังงานเดิมของเขาอะที่ตัวตนของเขาอะค่ะ เป็นคนที่เหมือนกับมักใหญ่ใฝ่สูงเห็นแก่ตัว แต่ว่า มันอาจจะไม่เคยมีใครบอกเขา มันอาจจะไม่เคยมีใครที่ สะท้อนให้เขาเห็นตัวตนของเขาตรงๆ เพราะว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเขานั้นก็ล้วนแล้วแต่ลักษณะนิสัยเหมือนกับเขา คือเรียกเรียกได้ว่าเห็นแก่ผลประโยชน์ เห็นก็ได้เห็นแก่ตัวเหมือนกัน แล้วคนประเภทเดียวกันที่มันเกาะอยู่ประเภทเดียวกันน่ะ เวลามันคิดมันจะพากันมาในทิศทางเดียวกันหมดอะ แต่ว่าคุณมันเหมือนกับว่าเป็นคนที่มาเบิกเนตรให้กับเขาไหมในอดีต เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า ในช่วงเวลาหนึ่งเขาจะมองว่าคุณไปค้านเขา คุณมองเขาก็ไม่ดีทำอะไรก็ขัดกันไปหมดด้วย ในลักษณะหนึ่งเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าพอมันเป็นพลังงานที่ห่างกันไปแล้วอะ พอมันห่างกันแล้วมันไม่มีพลังงานของคุณอีกแล้วอะเขาถึงได้มาตื่นรู้ทีหลังหลังจากที่คุณไม่ได้อยู่ในชีวิตของเขาแล้วนั่นเองนะคะว่า เออสิ่งที่คุณเป็นน่ะคือคุณทำให้กับเขาด้วยความตั้งใจแล้วก็เป็นในเรื่องของความจริงใจที่ตลอดเวลาคุณมีให้กับเขาแล้วคุณก็ไม่ได้เคยคาดหวังอะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันคนรอบตัวของเขาอะจะคิดถึงแต่ผลประโยชน์รอบตัวของเขาเต็มไปหมดในลักษณะนี้นะ ต่อค่ะมา เนี่ยเพื่อนเห็นไหมชีวิตของเขาในตอนเนี้ย มันไม่ได้แฮปปี้อย่างที่เพื่อนคิดนะ เพราะว่ามันเป็นในลักษณะของคนที่น่าชื่นอกตม เออ เขาอาจจะมีคนอยู่ในความสัมพันธ์เขาเยอะแยะ ในที่นี้เราจะไม่ได้หมายถึงกรณีผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ แต่เราอาจจะหมายถึงกรณี เพื่อนร่วมงาน ญาติโกโหติกาอะไรติดตัวของเขาอะ เออ มันอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเขามีคนห้อมล้อมอยู่ตัวเขาเยอะนะ แต่ไอคนที่มันห้อมล้อมอยู่ติดตัวเขานั่นน่ะ มันไม่ได้มีใครเลยนะ ที่เหมือนกับว่าจะเหมือนคุณ จะเข้าใจเขาได้เหมือนกับคุณ คุณดูหน้าสิ ที่โดดเดี่ยวจริงๆคือคนที่อยู่บน คนที่มีคนอยู่ในความสัมพันธ์เยอะแยะมากมายนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเหมือนกับตัวเองนั้นรู้สึกไม่มีใครเลย อันนี้คือโดดเดี่ยวที่แท้จริง คนเยอะซะเปล่ารอบตัว แต่ไม่มีใครเลยที่จะเข้าใจ แล้วก็ไม่มีใครเลยที่จะ ทำให้กับเขาเหมือนที่คุณทำให้กับเขานั่นเอง เขาคิดถึง เขาถึงได้คิดถึงคุณมากไง แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย คนที่จะเติมเต็มเขาได้เนี่ย จะเป็นสิบถ้วยได้เนี่ย มันต้องเป็นคุณเท่านั้น แล้วมันถึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ ก็คือพยายามเปลี่ยนแปลงคนที่เห็นแก่ตัวคนนั้นให้กลายมาเป็นแบบราชาดาบในลักษณะแบบนี้ เพื่อที่จะให้ได้เทียบเท่ากันกับที่คุณเป็น หรือว่าเหมือนกับก๊อปปี้บุคลิกลักษณะของคุณน่ะ ให้ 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 ให้เป็นคุณน่ะ ให้เป็น ให้เป็นเทียบเท่ากับคุณ ให้เป็นลักษณะเดียวกันกับคุณน่ะค่ะ หนูมุสิกะเกิดขึ้น อยากขอโอกาส อยากได้รับการสนับสนุนจากเธออีกครั้ง เธอใช้โอกาสเราได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่หนูมุสิกะเนี่ยเป็นไพ่ในลักษณะของการที่เหมือนกับว่า ฉันอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเธอนะ การมีกันและกันอยู่ในชีวิตเราเรียกว่าบริวาร อยากจะกลับมาเป็นชีวิตของเธอ อยากจะกลับมาอยู่ในชีวิตของเธอนะ เธอจะดีกับเราอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เธอจะสนับสนุนเราอีกครั้งได้หรือเปล่า เธอจะ support เราอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมได้ไหม ในลักษณะนี้ เริ่มอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกิดขึ้นนะ พระกันนะเกิดขึ้น มันเป็นในลักษณะที่บ่งบอกว่า เพราะว่าเขาอะเคยที่จะหลงลืมความสัมพันธ์ของคุณไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คำว่าหลงลืมความสัมพันธ์มันเป็นในลักษณะของการที่เขาอาจจะหลงตัวเองอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเป็นพวก narcissist ก็ได้ หลงตัวเอง คิดว่าตัวเองจะต้องมีคนมาสนใจตัวเองมากมาย คิดว่าจะต้องเป็นโลกใบหนึ่งที่จักรวาลหมุนรอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เป็นประเภทคน narcissist หลงตัวเองอย่างรุนแรง แล้วมันเหมือนกับว่าทำให้ครั้งหนึ่งอ่ะ เขาลืมคุณไปไหม ลืมในลักษณะที่ว่าในอดีตคุณเคยทำเพื่อเขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่การที่มันเคยมีกันมาอยู่ตลอด มันไม่เคยได้ลองแบบไม่มีไงเพื่อน เพราะฉะนั้นพอสิ่งที่มันเคยมีอยู่ในชีวิตมาแล้ว แต่คุณไม่เห็นค่า พอวันหนึ่งมันหลุดมือไปอ่ะ มันเริ่มจะมารู้สึกที่หลังอะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มรู้เมื่อมันหายออกไป นั่นแหละ คือเขาหลงลืมคุณในช่วงระยะเวลานั้น จนคุณหลุดออกจากเขา พลังงานของคุณ คุณหลุดออกจากเขานะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองละ แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีด้วยสิ เพราะมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ อะไรอย่างเงี้ย มีคนอยากจะคุยคุณเยอะ เยอะมาก แล้วก็คุณเป็นคนตรงไปตรงมา แต่ในขณะเดียวกันนั้น คุณก็เป็นคนอ่อนโยน แล้วก็ผ่อนปรนอยู่ในคนคนเดียวกันนั่นเองนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณ แล้วก็มาคุยกับคุณเยอะมาก บางคนอาจจะมีพลังงานคนใหม่ในชีวิตเข้าไปแล้วนะ ถ้าเป็นวันนี้ใช่ เขาเคยหลงลืมคุณอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาเนี้ยมันเหมือนกับเขาก็ถามตัวเองซ้ำๆนะว่า เอ๊ะ คุณน่ะลืมเขาไปแล้วหรือยัง คุณมีใครใหม่ไปแล้วหรือยัง คุณมีใครทดแทนเขาไปแล้วหรือยัง ในลักษณะเนี้ย เพราะพลังงานของเขานั้น เขาต้องการที่จะกลับมาแล้วก็มาทวงคุณคืนนั่นเอง หรือต่อให้คุณมีใครใหม่ไปแล้ว มันก็เป็นในลักษณะที่ว่าคนคนนี้ก็ยังจะขอกลับมาในชีวิตของคุณอยู่ดี ต้องการจะกลับเข้ามาเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณนั่นแหละประมาณนั้น เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เขาจะแสดงให้คุณเห็นได้ว่า เขาต้องการคุณจริงๆนะ เขาต้องเขารักคุณนะ เขาอยากให้คุณกลับไปในความสัมพันธ์นะ ในลักษณะนี้ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าใช้โอกาสเขาไหม สิ่งที่เขามองคุณในเวลานี้ท้าวกุเวรขึ้น ท้าวกุเวรก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อนนะ เป็นในลักษณะของสายตาเขามองว่าเวลานี้คุณโอ้โห คุณไปทำอะไรมา แค่คุณห่างกับเขาไปเนี่ย ทำไมชีวิตของคุณมันเหมือนมันดีขึ้น แต่ชีวิตของเขามันเหมือนกับถดถอยลงไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณดูเหลือกินเหลือใช้ คุณดูมีทรัพย์สินมากๆเลยนะในเวลานี้ ทำไมมันต่างจากเขานัก อันนี้คือสิ่งที่เขามองย้อนกลับมาในเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันนะ ว่าไพ่ข้อความอ่ะ จะบอกว่ายังไง จะสรุปว่ายังไงนะ พอมาเปิดไพ่เล่าเรื่องทีไรแม่หมอจะเสียงแห้งทุกครั้งเลยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมาเปิดหลังจากที่ เราดูดวงส่วนบุคคลกันเสร็จแล้วอะนะ คือใช้เสียงเยอะนะเพื่อน อ่ะ เขาอะ ไปอ่านข้อความเก่าๆของคุณนะ เห็นไหม ข้อความที่คุณเคยแชทกันอาจจะเป็นใน ไลน์ หรือว่าในเฟซ หรือในอะไรก็ได้ที่คุณเคยคุยกันนะนะ ตามช่องทางที่คุณคุยกัน เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกัน และทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้น ในอดีตคนคนนี้ไม่เคยเข้าใจคุณเลยค่ะ คุณทำตะบันดีกับเขาแค่ไหนทำให้ตายยังไง เขาไม่เคยเห็นค่าคุณเลย เพราะเขาเคยเป็นผู้รับมาตลอดนะ แต่เขาไม่เคยให้ใคร แต่เขาเป็นผู้รับมาตลอด แต่พอวันหนึ่งอ่ะ คุณอาจจะเคยไปทวงถามอะไรต่างๆ แล้วเขาไม่เคยให้คุณไหม แล้วมันก็เกิดการทะเลาะกันอะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะของคนที่ตื่นรู้แล้วกลับไปทบทวนเรื่องราวในอดีตนะคะ เราแอบชอบเธอนะ แต่เรายังไม่อยากให้เธอรู้ เพราะเรายังไม่มั่นใจในตัวเองหลายๆด้าน คนชอบกันเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกนะ นี่เลยค่ะ เปิดโอกาสให้เราได้เป็นฝ่ายเข้าหาเธอบ้าง ครั้งนี้เขาจะเป็นคนลุกเองนะเพื่อน เพื่อนแค่อยู่เฉยๆก็พอ ดูเข้าไป หรือไม่งั้นเพื่อนก็อยู่กับคนใหม่ของเพื่อนไปเลยนะ ปล่อยให้เขาอยากกลับเข้ามาก็กลับเข้ามาสิ อะไรอย่างเงี้ย มีคนอื่นอยู่ในชีวิตแล้วนะ ว่าไป แต่กล้าเข้ามา ถ้ากล้าก็เข้ามาเนาะ เราเสียดายนะที่เราทำตัวแย่ๆกับเธอ ทั้งที่เธอดีกับเรามาก คนไม่มีหัวคิดไงเพื่อน กลับเข้ามาก็สายแล้วนะ ไปต่อคิวนะจ๊ะ อืม เรารู้สึกดีใจที่มีเธออยู่ในชีวิต แต่วันนี้มันไม่มีไง เพราะว่าคุณบอกว่าคุณหลุดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะ ไม่ตรงไม่สบายใจก็วางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงก็พอค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะ บ๊ายบายค่ะ